สวัสดีพี่น้องทักทายสบายดียามแรงๆเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่สองดีมสาวลาวหนึ่งแปดพี่น้องทักทายสบายดีทั้ง เอฟ ซี เก่าและก็ เอฟ ซี ใหม่น้ำเด้อป้าพี่น้องเขียนคิ้วทอกันคิ้วนี้ดำคิ้วนี้เด้อพี่น้องขนาดทรงผมลมยังบ่สามารถปิดทัวหลานได้เนาะเนื่องจากว่าคิ้วต่ำยังหุ่นแห้งเนาะทักทายสบายดีไหมสิคุยคุณนั่งแน่มือกับหนาพี่น้องความแตกต่างนะฮะมือวะไม่ได้มือมือดีมันซ้ำกับหนาฟันทอง แปลว่าหนาเฮากับบัวกับแป้งแน่เด้อพี่น้องเนาะที่จริงหนาบ่ได้ค่าดอกหนาดำๆนะ <laughs> วันนี้ดีมสีมารีวิวเพื่อนพี่น้องกับ สาวอิง <laughs> รีวิวเพื่อนก็เปิดห้องนอนดีมซาลาสิบแปดนะมีดีมเคยรีวิวให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่เป็นสองปีแล้วบ่ปีปลายสองปีเนาะนี่ก็สิรีวิวให้เบิ่งว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงไปแน่นอนเนาะพี่น้อง พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิรีวิวเพื่อนดีมซาลาว่ามีมีหยังเปลี่ยนแปลงแน่หลังจากที่เฮารีวิวตอนใดแม่ตั้งแต่เฮามาแต่แรกๆเนาะตั้งแต่เฮามาแต่ไทยแรกๆแต่ว่ามีอิหยังเปลี่ยนแปลงแน่ไหม <laughs> เก่ากว่าเก่า
จัก เก่ากว่าเก่าถ้าเรามีสีพี่น้อง
ว่าว่าสิซื้อสิ
อยาก อยากทาสีเอาถ้าอะไรอยากทา
เยอะเนาะว่าสิ้นเดือนมาพี่น้องบัดเงินออกยามใดมีแต่อยากเฮ็ดหันเฮ็ดนี่
มันน่ะบ่มันหยาแต่น้ำตกงอแหล้ว
แปลว่าเฮ็ดหันเฮ็ดนี่คือเดือนที่แล้วก็เฮ็ดดำหน้านะแม่เดือนก่อนก็เฮ็ดสวนเฮ็ดเพียง
อืม
เดือนก่อนหน้าก็ซื้ออันนี้
มันหรอบ่มีเงินเนาะ
เงินเงินก็ได้มามันก็
ใส่ใจครอบครัวนี่
หาน่ะยากแม่นบ่พี่น้องหากว่าสิได้แต่ว่าใส่ใจนะคือแบบว่าจักมันไปในทิพตาเดียวเนาะแต่อันนี้ก็สิเป็นเฮือนดีเองเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะ เครื่องก็เก่าๆเดี๋ยวสีหลอกเลยพี่น้องเด็
พี่น้อง โอ้บอกไฟมาทับแหวน
เจ้าอิงอ่ะเด็
ใช่ไหมไฟมาทับตัวนี้วะ
เด้เพิ่นมาทับน่ะเด็ แม่ดอนใส่กระจกนะ
ใส่กระเวน
มันแตกหมดเลย
เนี่ยเนี่ยสิแตกหมดแล้วพี่น้อง
เออ โอ้ยแนวเพียงมั่วเลย เนาะบ่เสร็จนี่ ถ้าเดียวบ่ได้เสร็จพี่น้อง
เอา ฝนมันสาดนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เฮือนนี่เนาะเฮือนก็เฮือนใหม่เนาะ
เพื่อนใหม่เนี่ยเทิงกับใหม่เนี่ย
เฮือนใหม่กับพี่น้อง หูบอกแม่
โอ้ หน้าต่างกันเลย กองเอี่ยมก็ได้เบิ่งดูนะ
ว่าไม่น้อย ไม่น้อยมาเถื่อนยังวะ
แนวกว่าอู้เพียมหาวแถนี่นะ ว้าตัวหาวแห้งเลยนี่นะ
เอ๊ะ ผมไม่ยังอิงกับเรียนตรงตัวไว้มาทำประตูมาทำพี่สอบเด้อ ไว้มาทำประตูนะ
มาตีให้เด้อกระโจกมันเด้อ
เอ๊ะเอาบังในห้องหนังง่ายอยู่อ่ะพี่น้องอันนี้มาสิอู้มาบังรีวิวไกลอันของขวัญวันเกิดเจ้าจืดเนาะหาย
นะ
เนี่ยรักเงยเลยมันแม่นอยู่เนี่ย
เดี๋ยวก็แมนแล้วห้ามว่ามีแต่ว่าบ่แมนบ่แมนนะจ๊ะ
จับมาแล้ว โมเมนต์จับมาแล้วอะ
โอ้ยนี่
แม่จับออกมาได้อยู่บ่
ไปผู้ใหญ่พี่เนาะ
ไปง่วง
บ่จ้าหมาแต่มันแห้งสี่เทือเมื่อละเอาคืนเอามุ้งคืน
เรียก
เอามุ้งคืนดู เออ ก้างมุ้งให้เพิ่นนะพี่น้องแพงกว่าคน
อันนี้แม่เอาเบิ่งให้หน่อย
มันเรียกว่าก้างมุ้งให้เพิ่นน่ะ
แม่เบิ่งให้หน่อยเบิ่ง
อ่ะ
เดี๋ยวพี่น้องอันอันนี้นะ ไก่ง่วงไก่ง่วงสดจืดเอาหายเนาะของคนวันเกิดเพิ่น
คู่หนึ่ง
ค่ะให้คู่หนึ่งตัวผู้ก็ตัวเมียปล่อยปล่อยย่ามได้เนี่ยลักเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย
มันไก่กันเด้
ไก่ง่วงมันไก่เนี่ย ของคนวันเกิดเนาะ ไก่ง่วงสองตัว
ผูกตีนมันไหวเลยเกิน
เดี๋ยวพี่น้องอันนี้ก็ชิเป็นทางหนาเหือนนะแม่
อืม
ยังยัง
ท่านแล่นเดี๋ยวยังกลางผักกลางเลยเพราะแต่เปิดประมาณกลางเลย
พอจะเปิดฝาบ้านกลาง
โยนอันมันบ่แล้วเนาะเฮ็ดกันเป็นขั้นตอน
รถอันวิกไว้
คือไว้คันเก่า
พี่น้องนอกแล้ววิกไว้
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งสภาพมันเนี่ยมันเนี่ยมันโซ่แม่เนี่ยปุ๊บ
น็อตรุดเลย
ถ้าแม่นคนเขียวโวย
เครื่องในตักกระใส่ผู้ขีดข้างมาแล้วเนาะโอ้ยอันรถนี่นะตั้งแต่อันสมัยเดียมเฮียนของมหนึ่ง
ถ้าแม่น
ขาเฮียนรวมแล้วประมาณแต่ปันทองเท่าไหร่เกิดได้ไหมประมาณสิบสามสิบสี่ปีนี่แหละ ประมาณสิบสามสิบสี่ปี
ซื้อมือสองพี่น้องเอารถก็ได้
รถจะขี่จ้ะ
อันนี้ก็รถสักขี้เหมือนเฮ็ดอะมันเนี่ยบอก
ขี่มาเฟียนบอ้
โอ ย
มาห้ามามาทางขวบกันนะ มาทางขวบกันได้พี่น้อง เด เปิดมากสิเป็นประมาณนี้แหละเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะพี่น้องเลย
อันนี้แหละ เด้ปู
ปูกับปูพืชกระเบื้องไม่เรื่องเลือกสีเลยเนี่ยว่าไปเลือกเอง
พื้น อันเด้คั่วก็ได้
อันนี้ก็สีเป็นขั้วนะพี่น้อง
เฮ็ดบ่แล้วพี่น้องเอ้ยมันก็
ถ้าละแหละซะนี่
นี่
ก็ประมาณนี้แล้วเนาะ
ประมาณนี้เนี่ยดำๆซะ
เอาแบบธรรมชาติอันนี้ก็หอมเก็บเครื่อง ในของเก็บเครื่อง มีสังกะสีสีว่าเรืออันนี้แทงหน้าอันนี้ว่าสีว่าใส่กับบริใส่พี่น้องหลังนั้นคือเก่า ว่าใช้ปันทองด้วยนี่ ไอ้ปันทองมาอยู่นี่
มันนี่เนี่ยห้องโต๊ะห้องเด้
ว่าใช้ปันทองมาอยู่นี่นะพี่น้องหูบอกปันทองนะยังนอนน้ำเอือบบางทีก็ไปนอนน้ำแม่ อันนี้บางมือก็นอนน้ำเอือส่วนร้ายนอนน้ำเอือไล่กลัวมือก็ไปนอนน้ำแม่ไงแหละเนี่ยยังยานอยู่พี่น้อง
เพิ่น ใจเพิ่นท่านละอันนี้
ใจท่านนี้ยังแบบว่า
ท่านนี้แต่แม่
อะไรนี่เต็มแม่แต่เอื่อย ยังไงอันนี้เขาจะหางเก้าบาทมู มาถึง ก็ประมาณนี้เนาะอันนี้เปลี่ยนแปลงเลยเนี่ยปูคาโล
เปลี่ยนแปลงน้อยหนึ่ง เหรียญบ่แล้วเปลี่ยนแปลงไปเลย
ประมาณนี้ค่ะเปิดไฟก่อนนิดนึงเดี๋ยวพี่น้องประมาณนี้ค่ะเพดานกันขนาดเลย
ไปด่างกับบ่แล้วนี่ล่ะอำอายมันนะกว่า ยังอันแม่นเลี้ยงสาว่าไอ้เสือ
เพดานกันขนาดแหละค่ะ ยังอำอายอยู่
ลายกับโกะกับแกะอยู่
โอ้พี่น้องว่าบังหูแม่มันก็จะเป็นตู้ใส่สาใส่นี่ติ๊บเขา
หอมเจ้าขี้มนี่เบิ่งเอานี่
ว่าอย่าพา
เป็นไปพออันอยู่ของผู้สาม
พี่น้องน้องเบิ่งเอาเด้อไว้นะพี่น้องเบิ่งเอาเด้ออย่าบอกเพิ่นนะพี่น้องน้องคิมกีโดหนึ่งเก่านะพี่ตั้งแต่ปีสองพันสิบสองผ่านมาจากปีแล้วแม่ปีนี้สองพันสิบเอ็ดผ่านมาเก่าปีนะพี่น้องแต่เป็นอยู่ของประสบเบอร์แท่งเลย
โย เป็นพ่ออันเด้
แม่ตายหูต้องใช้ลืมเนี่ยมัน
ขึ้นวิธี ตายตาย
ลืมเนี่ยมันก่อนอย่าบอกเขาเนี่ยพี่น้องว่าดีมรักทายของเพิ่นอันนี้ปันทองก็มีเรื่องอันนี้ นะ ปันทองตั้งแต่ปีสองพันสิบสามเนี่ยปันทองเซาขี้มีเรื่องอยู่พระธาตุโพนเนาะตั้งแต่พระธาตุโพนยังมีพวกไหมใบหยาอยู่นอนที่เนาะทั้งถึง เลยกะต่อมาได้หก อันนี้ก็หูปอัน อันนี้หูปดีมแจ้งหน่อยหูป
ดิมซาลา
เนาะอันนี้ดีมซาลาหนึ่งแปดเบิ้งทรงผมแจ้งหน่อย อันนี้หูปอันเด็กก็อันนี้หูปหมูเซาขี้มเนาะ หมูเซาขี้ม
เด้เสาเข็มผิวดอกอีกเด้เราเป็นกับปานทอง
อันนี้เซาขี้มกับปันทองนะพี่น้องนี่ก็เซาขี้มเบิ้งดังคนนี้พี่น้องพึ่งพึ่งเบิ้งช่องผมเบิ้งแม่ตั้งใจเบิ้งช่องผมปันทองเนี่ย
ปานทอง
พี่น้องปันทองคือทรงผมทรงผมเพียกำลังฮิตบางละจันว่าตอนนั้นนะพ่อแม่ทรงผมเพียน่ะทรงผมฮ้อนไก่พี่น้องทรง
มันยังเลี้ยงแล้วบอกมันตัดแบบนั้น
มีเหลืองกับปันทอง
ตัดดูหลาย
นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นตู้สาดตู้ใส่สาดใส่อันนี้ติบขาวตู้เย็นสีเขียว เพื่อนก็คือเก่าเลยพี่น้อง สีแดงเหรอค่ะเปิดไฟก่อน
ท่านละท่าสีสั่งเนี่ย
ให้ความสว่างป้า นั่นพี่น้องมันไว้มาขาหมูกินแถวเนี่ยเจ้าขี้มขาหมูพี่น้อง
ขาหมูบ่มีเงินจ้ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้ก็สิเป็นมาเป็นหูปเนาะ หูปพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น หูปดีมสาวลาวหนึ่งแปดกับเมียเหลืองถ่ายตอนเดือนสองปีสองพันสิบเอ็ดเนาะเดือนปีนี้แล้วพี่น้องกับเมียเหลืองอยู่พระธาตุโพนเนาะพี่น้อง ต่อมากอะ นี่ก็ ดีมก็เมียเหลืองอีกเนาะแต่ว่าคนละปีอันนี้ปีสอง สองพันได้ไหมเบิ่งเนาะสองพันสิบแปดพี่น้อง ดีมกับเมียเหลืองก็อยู่พระธาตุโพนแต่คนละมุมเนาะ โอ้มีแต่หูปดีมสาวลาวสิบแปดขึ้นมาหลายพี่น้อง อันนี้ก็ดีมสาวลาวสิบแปดปีนี้นะ ปีนี้บอกว่าปีสองพันสามพี่น้องผ่านมาปีหนึ่งละ โอ้หุบหุบปันทอง ปันทองแดงหน่อย <laughs> เพิ่นเอาอันนี้ม่อมวงไว้
อยากเอาอีกนะเว้ย
พี่น้องปันทองแดงหน่อยเพิ่นยานเข้าอันนี้ <laughs> เอาเฟิร์สเอาเอา
ฟ้าเปื่อ
เอาเฟิร์สมานี่ค่ะกับดีมหน่อยเนาะ อันนี้หูบอันหูบเอื้อยพญายพวงที่ว่าเป็นเนื้องอกในสมองหน่อยพี่น้องอันตอน
เสียชีวิตได้นั่งพับเพียบอยู่
ตอนที่ว่าเสียชีวิตแล้ว อันนี้กะ อันนี้หูบ ดีมกับครีมปีสองพันสามเนาะ เดี๋ยว หก
อ่าตัวไก่
น้องคิมขีดกหนึ่งเก่ากับดรีมสาวลาวสิบแปดนะพี่น้อง
อ่ะ
เดี๋ยวอันนี้ก็ อันนี้ก็รูปดรีมสาวลาวหนึ่งแปด กับน้องคิมขีดกหนึ่งเก่าเป็นตู้นะคะมีบรรดาหูที่ดรีมรีวิวมาเลยเนาะ ตู้เลยก็มีหูอันนี้มีเสื้อผ้าสักขีบมันเอามาขายพี่น้องแค่นี้สำหรับพี่หุ้มพึกนะมีผูกอันนี้เป็นตู้ใส่ผ้าห่มหมอน มุมนี้ก็จะเป็นเสือเก่าเนาะ พี่น้องพี่น้องถามว่ามีกีตาร์ลินเป็นอยู่บ่ลินเป็นน้อยอยู่เลย ลินได้ได้ยังก็ จับขอดมาเป็นพี่น้อง ไว้ขั้นหนึ่งเป็นหนึ่งเที่ยงนั่นแหละ นับตั้งเว้ย นับตั้งแต่ นับตั้งแต่เมื่อนั้นที่ก้าวขาออกจากบ้านมา จากบ้านนา จากถิ่นฐานที่เคยหลับนอนไปฟังเพลงเต็มที่เพื่อคนข้างล่างเป็นภาษาลาวก็ได้ภาษาไทยก็ได้เพลงยิ้มเองนะพี่น้องเนาะแต่งเองร้องเองแสดง เอ็ม วี เอง เอาไว้เนาะ
เบิ่งหลายๆในเด้อพี่น้องให้เพลงดัง
ดังก็เปิดสตูดังๆอันนี้ก็จะเป็นรูป
ไปเปิดใส่ตู้อันนั้นเด้
อันนี้ก็จะเป็นรูปครอบครัวนะพี่น้อง ครอบครัวมีดีมีสครีมมีดีม มีปันทองค่ะแต่สมัยประมาณจักปีที่แล้วนะสามบ่
สาม
หอดประสามสามหรือสอง ประมาณนี้เนาะไทยหนาเพื่อน โอ้ยอันนี้ก็มีอันนี้ก็มีแวนเนาะซับคิวอะไรเพิ่นมาแต่งให้เนี่ย เอาประมาณนี้ มีแวนนี่กับว่านอนดินอันนี้กับเครื่องใช้มันเอง ความสูงห้องแม่ทุกสิบบาทพี่น้องแบบว่าเวลาฝนตกหนาวมันก็จนอยากไล่เขาเหือนแบบว่าดินบริคูน
เออสิไล่เขาเอื้อนแล้ว
ดินบริคูนขึ้นนั่นเลยบริคูนขึ้นแบบปุ๊กสมัยตะกี้นะบัดดินก็จะคู่มันมาก็จะคูนดินเห็นเนาะหนาวเหมือนไล่นั่นนี่ ก็ประมาณนี้พี่น้องอันนี้ก็ว่าจะไปใส่อัน ไปใส่หัวยังค่ะหรือไปใส่ วันนี้มาของสุดท้าย ของดีมชั้นลาวของเดียวเหมือนมีเพียงดอกพี่น้องธรรมศาสตร์ตันทันทัน บ่มียังเปลี่ยนแปลง
กระแจอันอันนั้นอันว่าอยู่บ่สามลูกแจสวนน่ะ
อืม เอาละเปิดประตูออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ ขอแสงสว่างเลยเด้อ
ห้องโคกๆน่ะ
โอ้บอกพี่น้อง อ๋อโอ้บอกนี่ก็สิมีตู้น้อยเดียวนะพี่น้องต้นมีเรื่องเคสน้ำอันนั้นเด้ ยังยังบ่ทันพอยังเขียนไปเอามาอีกสองต้นเนาะ อันนี้ของ เอฟ ซี ฝากมาหาพี่น้อง
อีแตะ
ยังใส่แล้วคู่นึงยังคู่นึง
อีแตะของแท้
อันนี้ขนมไว้กินรอบเด้อ นี่ก็เป็นเครื่องดีบเองเนาะอันนี้เครื่องใส่แล้วกับกระเป๋า ล้างตู้พี่น้องตู้ก็ดีบก็มีตู้เดียวนะ มีทิพเขาก็มูบอกว่ามีเงิน <laughs> มีไว้มีไว้เอซื้อ นี่ก็เป็นหน้าที่ม่วงที่ เอฟ ซี ฝากมาให้พี่น้อง
เสียนาฬิโมงน้ำเบิ่งดู
ต้องดีมซาล่า
เสียสายดำ
อันนี้บอมีแต่ไซอันนี้ของปันทอง ครับมีครีม ของพี่น้อง เอฟ ซี ฝากมาใหายเอาไว้ในร้านตู้นะพี่น้อง นี่ก็เป็นกล่องกล่อง กล่องโกโปรกล่องแม็กกันซัน แต่ก็มีอันนี้แหละเครื่องสำอางก็อยู่ในรูมประมาณนี้แหละพี่น้องมีตู้อันนี้เป็นนอนปันทองเนาะ ยังนอนน้ำเอื่อยน้ำแม่อยู่ได้ เดี๋ยวเป็นเสืออันนี้ก็สิเป็นของนอนดีเองเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นพวกอัน ตอนนี้เนี่ยใส่กล่องโทรศัพท์อยู่เพราะว่าผ่าเนาะพี่น้องบ่ได้ใส่โกโปรฉันเด้อ กำลังปรับเปลี่ยนปรับสีอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์กล่องดีมอันนี้ก็แนวสามแบตโกโปรเนาะโกโปรดีมซื้อแบตมาเพิ่ม โกโปรก็มีโทรศัพท์ power bank อันนี้ก็เป็นแว่นตา ที่ว่าเวลาเฮาอันแว่นนี่แว่นกันแสงนี่เนาะเวลาเฮาเราก็ไม่ไล่อันนี้ลำโพงพัดลมอันนี้ก็อุปกรณ์ อุปกรณ์กับ อันนี้เนาะ
ไฟแสงสี
ว่าจะคีบ เอฟ ซี ฝาหายอันนี้ก็มีประมาณนี้เลยเนาะอันนี้ก็ปรับอากาศ ของมันอัพพี่น้องเอ้ย
ซื้อมาใหม่แล้ว
อืมซื้อมาใหม่ละลาเวนเดอร์ประมาณนี้กับไม้กันสั่นที่ว่าใส่มา ไม้กันสั่นค่าต่างกล่องอันนี้ค่ะอันนี้ ประมาณนี้เด้พี่น้องอันนี้ก็กระเป๋าเนาะอันนี้ก็มีอันนี้ เบิ่งเสียงพี่น้องเบิ่ง
เอามาเบิ่งในโลก
เออบ่พาให้เบิ่งอันนี้ก็ ในห้องเรียนก็สิมีประมาณนี้แหละ นี่ก็สิเป็นรูปอันนั้นเด้ ที่ไปวัดอันนั้นนะ พระธาตุโพนเนี่ยพี่น้อง อยู่กับเอามาบูชาเนาะเดี๋ยวพระธาตุโพนพระเจ้าแทนคำเหลือง อยู่เอามาไว้ในหัวเป็นนอนหอย อันนี้ก็ ประมาณนี้เลยพี่น้องอันนี้ก็เป็น ใบสรรเสริญป้ามีใบเด็ก ใบสรรเสริญที่ว่า จากเจ้านครไกรสอนที่ว่าอัน ไปช่วยเหลือห้องเรียนตอนนั้นได้ห้องเรียนบ้านเฮาเลย พี่น้องอันนี้ว่าหน่อยก็สิมี อีนี่เนาะอีน้อยๆแต่ก็สิมีโลเงินมาใช้พ่อตีดหายล่ะตีดพี่น้องความภูมิใจที่สุดขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ดีมตลอดมาจนฮอดมื้อนี้เนาะถามบ่มีทุกคนก็บ่มีมื้อนี้นั่นคือโลหนึ่งแสนซับเนาะพี่น้องโลเงินจาก YouTube เปิดให้พี่น้องเบิ่งก่อนเคยรีวิวแล้วเทื่อนึงเนาะพี่น้อง ว้าย เอาเปิดพิษด่านพี่น้อง เปิดทั้งหัวทั้งหาง เปิดทั้งหัวทั้งหาง
เดโลเงิน
เด
ส้วยไหมจ๊ะ
ก็คือโลเงินจาก YouTube เนาะหนึ่งแสน Subscribe ได้เขียนชื่อ
เด เด
ดีมซาลาหนึ่งแปดพอฟัสซิงกับสิประมาณนี้แหละพี่น้องก็ขอมุกขอบใจ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องและเด้อที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ดีมตลอดมาจนฮอดมื้อนี้เนาะ ว่าใจปัญญาดอนที่หายยังไม่ทันติดซะพี่น้อง เลยไว้ในหัวมันนอนได้เนี่ยของรักของหวงนะจ๊ะว่าสิได้มาพี่น้องเอ้ยผ่านผ่าน ยังไม่ร้ายนะถามว่าพี่น้อง เอฟ ซี กับว่าไม่ดีในมื้อนี้เนาะขอมุกขอบใจหลายเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ โหลหนึ่งแสนซับเด้ โหลทองคือสิยากพี่น้องเอ้ยโหลเงินยังยาก เอาไว้คือเก่า เอาไว้ที่เก่า เปิดพิษค่ะเปิดเปิดทั้งหัวมันเปิดทั้งหลังมันกินก็เอาไว้ที่เก่าเนี่ย ไว้หัวมันนอนที่เก่า เออ นี่ห้องนี้ก็มีประมาณนี้แหละพี่น้อง ไปได้รู้ไปได้ล้าเนาะของธรรมดา ตามภาษาบ้านเฮา ตั้งไว้หนึ่งเขากันเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนร้ายน่ะทางฝั่งลาวยังนิยมกินข้าวเหนียวอยู่เนาะแม่คือคือเพื่อนแบบว่ากินข้าวเหนียวเนี่ยพี่น้อง
กินข้าวเหนียวมัน
แบบว่ากินข้าวเหนียวเป็นกิจวัตรประจำวันยังหนึ่งตอนเช้านะกินกินตอนเช้ากับตอนเที่ยงหนึ่งตอนแรกอะกินแต่ตอนแรก
มัน หาอาหารง่ายแน่ กินข้าวจ้าแบบกินแต่พัดได้เลย อันนี้แบบเออแจ่วบางทีก็จะเปิมเปิม
หนึ่งข่าวก็เป็นอยู่เด้อ
เอาทานหนึ่งได้พี่น้องดำดับ ขนาดนั้นกะโหลกเขา <laughs> ถือทานดำหมด
แบบนี้แหละบ้านเฮา
ชีวิตบ้านเฮา อยู่แบบสว่างง่ายๆ
จะประมาณนี้แหละ โอ้ย พี่น้อง เอาน้ำใส่ ล้างข้าว
จะกินเขาเพียงมาแล้ว
<laughs> ให้หาของกิน
เมื่อน้ำแนวกินเนี่ย เช้าเย็นแลง ข้างในเช้าเย็นแลงให้พี่น้องเว้าไทย
หนึ่งเขาเป้าไพ่ ข้าวเหนียวข้าวกาก
มีเรื่องเว้าไทยน้ำเวียดหัวจนว่าแขวเฮียเว้าไทยบ่เป็น
น่าจะกินได้ตอนแรก
เฒ่าแก่ว่าอะไรวะ
ฮะเฮากับคือกัน
เว้าไทยบ่เป็นยังวะ
ไปแปลกแล้วกับว่าชินนะพี่น้อง
เฒ่าแก่น่ะงงเลยพี่น้อง
ขอขนาดว่า อันขนาดเจ้านายว่าเพียงขอบใจอย่างเดียวแต่แท้ภาษาลาวขอบใจน่ะภาษาไทยก็แปลว่าขอบคุณเนาะบัดบัดลาวอันอยู่ลาวมีแต่ขอบใจขอบใจเนาะที่ว่าจักผู้น้อยผู้ใหญ่ทั้งๆที่เพิ่นอยู่ไทยน่ะขอบคุณต้องใส่กับแบบว่า เขาเจ้าอายุใหญ่กว่าเฮาเนาะพี่น้องขอบใจน่ะใส่กับคนอัน สมมุติว่าเฮาสิขอบใจเด็กน้อยเนาะขอบใจเนาะ ขอขอบขอบคุณก็คือขอบคุณบ่ว่าเป็นว่าเจ้านายอันเส้นผู้เฒ่าผู้แก่ที่ว่าอายุหลายกว่าเฮาเอื้อยอะ ขอบใจอย่างเดียวดีบ่ได้ดีไปแรกขอบใจอย่างเดียวถ้าจากคือสิอึ้งอยู่อีกคือคือมาขอบใจว่าคือมาขอบคุณเนี่ย แต่ว่าอยู่ลาวใส่แต่ขอบใจเลยพี่น้องมันโดดสิ้นมันโมโหเนี่ยนะ วันนี้ต่อจากนั้นอยู่ไปก็หูเลยว่าใส่ค่าคำขอบคุณ ถ่ายคลิปกันเรื่องข้อหนึ่ง ยังปวดอ่าวๆอยู่เลยพี่น้อง เฮาก็ ทางกันเลยเขาเย็นเฮาไปเดี๋ยวยังกินอยู่เถิงเพิ่นมาไปเลี้ยงหัวเนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องจะไล่คืออันเวลานี่ยังแบบว่าทุกเขื่อนนะกินข้าวเหนียวนะพี่น้องเนาะส่วนน้อยที่ว่ากินข้าวเจ้านะ ป้าพี่น้อง สองสหายเพิ่นมาแต่เลี้ยงงัวเนี่ย ไอ้สตรีม สตรีมว่างหันนะเป็นแบบเป็นตุ่มนะพี่น้องเศร้าเอง เออสตางค์แต่นี่สตรีมนอน ลบสไลด์นี่ก็สิเป็นสวนนะพี่น้อง นี่ก็เป็นสวนกกระถิน ไกลไกลไกล สวนมีเหลือง มีผักขม มีสมพอดีมีหัวซิไข่ กกระถินกองนาวเนาะ ประมาณนี้แหละ พี่น้องเสือดีมซาลาหนึ่งแปดงานอยู่อะดีมออกแบบเองเนี่ย ไก่ปันทองโอ้บ่ไหวแฮงเลย ช้างเป็นวัดนะมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเด้อ ฮะ ปันทองเป็นวัดพี่น้องเป็นรองแก้วอะกำลังทาฝนยาหางใหม่ใช่เนาะ หามพี่ดูเสียเลยซาลาสิบแปด เสือเสือดีมนะงามอยู่แต่คนน่ะบ่งามมันเลย คนใส่อยู่เดียวนี้บ่งาม เสือว่างามใส่ขี้ได้เลยฮะเนาะโอ้ ไปเลยพี่น้อง พี่น้องสำหรับคลิปนี้ดีมกับสิฝากไว้ซ้ำนี้เนาะมื้อนี้ก็มารีวิวเพื่อนกับเปิดห้องนอนดรีมสาวลาวเนาะเดินดนเทือพี่น้องประมาณปีปลายสองปีแล้วมั้งบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะมีหยังเปลี่ยนแปลงพี่น้อง มีแต่ เก่าลงกว่าเก่าบ่ ก็ดีมก็ประมาณนี้เนาะห้องก็บ่ได้หรูหราดอกพี่น้องก็แบบบ้านๆเฮาวิถีชีวิตบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เออเพื่อนเฮามีพอใจในสิ่งที่เฮามีเนาะพี่น้องเนาะบางคนเขาเจ้าก็ทุกข์กว่าเฮาก็ยังมีเนาะแต่เขาเจ้าก็ยังสุขกว่าเฮาก็เออมีสมีเฮาก็สู้ได้มาอยู่กับครอบครัวเนาะก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเฮือนดีมกะแบบบ้านๆเฮือนกำลังบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยก็อยู่สี่หาคนเนาะในครอบครัวดีมนะมีหาคนดีมมีพ่อมีแม่มีดีมมีคิมมีปันทองเนาะพี่น้องเนาะ สองสาวคิมกับสองน้องคิมคิดดวงหนึ่งเก่าไอ้บ่งุบแจ้งเนาะพี่น้องอย่าบอกสาวคิมเด้อว่าดีมรักเบิ่งหูเพิ่น ผมสมัยนั่งเล็กหน่อยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ดีมกับฝากไว้สำนี้ด้วยคนเด้อ ขอบคุณขอบใจทุกคนที่เป็นกำลังใจดีมตลอดมาเนาะไปพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบายเด้อ